ตบเด็ก The Series วันนี้พี่ก็จะมาเปิดตัวคอนเทนต์ใหม่ นั่นก็คือตบเด็ก The Series เป็นคอนเทนต์ใน map Blox Fruits ที่น้องๆจะได้เห็นพัฒนาการในการเล่น Blox Fruits ของพี่ โดยเริ่มจากการฟาร์มไอเทมต่างๆ รวมไปถึงการ พี วี พี ด้วย โดยเริ่มจากค่าหัว สองจุดห้า ล้าน ไปจนถึง สามสิบ ล้านกันเลยทีเดียว ฝากน้องๆคอยดูและคอยเชียร์พี่ให้ถึง สามสิบ ล้าน M ด้วย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย มาครับผมวันนี้พี่ก็เริ่มด้วยการฟาร์มดาบ Tushita นั่นเองนะ ก่อนอื่นเราต้องเก็บกล่องเพื่อหาถ้วยเอดมินนะ อ่าเจอแล้วไปเลยครับผม
อะไร อะไร อ๋ออ๋อพี่พี่ได้พี่ได้พี่ได้ถ้วย
โชว์ก่อน
อ่ะไปไปพาพี่ร้ายไปจำจุดไอ้นี่จุดคบเพลิงอ่ะพี่พี่ร้ายต้องต้องจำนะพี่ร้ายจะถ้าทำดาบ
โชว์ เออ ได้ได้ได้
Tushita แล้วนี่อย่างแรกพี่ร้าย save ตรงนี้ก่อนเลย
ไหน
save ตรงบ้านตรงนี้ไว้
ตรงไหน save หรอ โอเค
พี่ร้าย save save mansion ตรงนี้ไว้
มาป้าบ เรียบร้อย ไปแล้วไงต่อ
ไป จำจุดจำจุดจุดคบเพลิง
จำมา
โอเค
นี่นี่
จำจำไว้
นี่อันนี้จุดแรกสมมติ
ไหนอะ จุดแรกเหรอ
นี่สมพี่จะมาเกิดตรงนี้นี่พี่มาเกิดที่จุดคบเพลิงพี่อาจจะเกิดตรงนี้
ไหน อ๋อ ตรงนี้
พอพี่ พอพี่เกิดพอพี่พอพี่เกิดมาปุ๊บให้พี่วิ่งเลี้ยวขวาไป
อ่าอ่าวิ่งเลี้ยวขวา ยังไงต่อ
แล้วก็มันจะเป็นมันจะเป็นหมอกหนาพอพี่เจอทางอันนี้พี่ก็เลี้ยวไป
เลี้ยวขวา
แล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วก็จุดคบเพลิง
กระโดดไปข้างบน
ไฟอ่ะให้เราถือแล้วก็เอามาแตะตรงนี้
อ่า โอเค อ่า ได้ได้ได้ โอ้ easy เลย
แล้วอันที่สองอันที่อันที่สองก็วิ่งออกมา
อันที่สองอยู่ไหนอะ
แล้วก็ ทางนี้ดิ
อยู่ไหนอะโอเค ไหน นี่เหรอ
ทางไหนก็ลืม
เอาเอา
เออตรงนี้ก็
<laughs> มั่วนะมั่วนะ
ไม่ใช่
เอ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อ๋อเหรอ โอเค โอเค มามามา
นี่นี่นี่อันที่สองให้พี่วิ่งเลยมาเลยแล้วเจอพอเจอเสาตรงนี้ปุ๊บ
อ่านี่ไงมีคบเพลิงด้วย ไป ตรงไหนต่อ
พอเจอเสาตรงนี้ปุ๊บก็จุดอันที่สามอันที่สามน่าจะเป็นอันตรงนี้ป่ะแล้วก็ให้พี่วิ่งวนกลับแล้วให้พี่วิ่งวนกลับมา
ตรงไหนต่อ ไหนอะ วิ่งวนด้วยเหรอ
วิ่งตรงไปวิ่งตามวิ่งตามทางไปเลย
อ่า วิ่งตามทางนะ โอเค
ฟาร์มไม้แป๊บนึง
ไปครับผม
เนี่ยพอพี่ไม่จำแป๊บนึงอ่ะพอวิ่งวิ่งตามทางนี้มาปุ๊บพี่เห็นต้นตรงนี้ไหมให้พี่กระโดดขึ้นไปเลยต้นนี้ปะ
อ่าต้นตรงนี้เหรอ โอเค
แล้วพอวิ่งพี่ถึงเขตที่สามใช่อยู่อันนี้เลยอยู่อันข้างบนเลย
โอ้ย มันขึ้นยากยังวะ
มันมีเวลาจำกัดนะพี่ให้พี่ขึ้นมานี้
จำกัดเวลาด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ย ตกตก
นี่เข้ามาตรงนี้
ผม อืม
มา
แล้วก็จุดไฟแล้วพอพี่จุดไฟนี้เสร็จ
อ่าจุดไฟ แล้วยังไงต่อ
พี่กด warp เลยกด warp ไปที่แมนชั่นอ่ะ
กดวาร์ปนะโอเค
นั่นแหละ
เสกแอดมินอะนะก็ทำได้
ไป
พอพอพี่กด
ไปครับผม
ตอนผมทำก็คือแบบ
warp มาเสร็จ
วาร์ปแล้ว
สุดชีวิตจริงๆอ่ะ
ออกซ้ายเหรอ
พอพี่กด warp มาเสร็จพี่มาตรงนี้
มันจะมีจุดอีกจุดหนึ่ง
โอเค
ให้พี่วิ่งขึ้นไปข้างบน
อ่า วิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วยังไงต่อ
ไอตอนที่มันไม่มีหมอม happy มากเลยเว้ย
นี่ ขึ้นมาตรงเนี้ย
ข้างบนเหรอ โอเค อุ้ย
แล้วก็มาที่เรือตรงนี้
ไปที่เรือนะ
เพลิงอันที่สี่จะอยู่ตรงนี้
ไหนอะ ตรงนี้เหรอ โอเค มา จุดที่สี่นะทุกคน
มีห้าอัน อีกอันหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันที่หนึ่ง
อีกอันนึงอยู่ใกล้
ผมบอกเลยนะว่ามันยากมากเลยนะถ้าการจำอ่ะผม
ที่
ๆ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ผม ผมจำแป๊บเดียวได้เลย
เฮ้ย เอ็งก็ตึงเกิน
แค่ถ้า
ต้นส้มอ่ะ
อ่ะดูแต่
รู้
ไอตอน
นี่
รู้ป่ะตอนตอนตอนที่เราทำอ่ะมันมันสว่างเลยเว้ย
ต้นอีกรอบนึง
มันมีคนตีแอดมินเสร็จมันสว่างเลยเห็นหมดเลยเว้ย
เออเทียสมี
ใช่เหรอมาอะไรมา
อ่ะนี่นี่นี่อันที่ห้าจะ
สว่าง
ไหน
อยู่ตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ จุดที่ห้า
ใช่
เนี่ยผมเกลียด
นะครับผม
ใช่
ผมเกลียดตรงต้นส้มสุดเว้ยมันจำยากสุด
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อทีนี้
เราจะกลับไปตรงจุดเกิดกันนะจุดเกิดจะเกิดตรงนี้นี่จะเกิดตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะ
กลับไปจุดเกิด อ่าโอเค เดี๋ยวลองดู
ใช่
ใช่
มามา
เวเวลาพี่จำอ่ะพี่อย่าจำบริเวณเดินรอบให้พี่จำแค่ตรงพื้นเนี่ยพอ
อ่า โอเค
ใช่มันจะเหมือนพี่อยู่ทะเลหก
ใช่ มันจะมีหมอกมังอ่ะ
เหมือนพี่จะอยู่ทะเลหกแล้วไม่ได้ใส่หน้ากาก
อืม พี่ต้องใส่หน้ากากคิซึเนะไหมเนี่ย
มันจะมืดๆหน่อยอะมันจะมืดๆหน่อย
ฮะ ถ้าพี่ใส่หน้ากากคิซึเนะมันจะ
เรียน
อะไรแล้ว
ช่วยไหม
อืมใช่
พี่นำเออ อ่ะแล้วพี่แล้วพี่ลองนำเลย
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่วิ่งเองนะ
อ่ะ
พี่จะลองวิ่งเองนะ
ใช่
อ่า พวกเองไม่ต้องพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ก่อนน่าจะใช้ของแน่นอนวิ่งเร็วขนาดนั้น วิ่งโคตรเร็ววิ่งโคตรเร็วครับ
อ่าโอเค
แถมน่าจะใช้ผล mobility สูงด้วยมั้ย
ใช่ใช่ตอนนี้แหละ
เออ น่าจะใช้ไอตัวผลที่บินได้เนาะ
แล้วก็ขึ้นมา
วุชบนี่ มีดาบว่ะมีดาบใช้ดาบนะ
แล้วก็จุด แล้วพี่ก็กดว้าไปแมนชั่น
กดวาร์ป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งตามไป
อ่ะ
ถ้ามีคนได้เซียนเสกแอดมินก็แบบ
เอาหลงทาง
โคตรดี
สุดทาง
เมื่อกี้นี่หลงใช่ไหม อ้าว กูว่าแล้ว อ่าโอเค
ตรงนี้
จุดที่สี่นะ
แล้วพี่ก็กลับ
จุดที่ห้า
ใช่
easy เกินจุดที่ห้าน่ะ
แล้วก็กลับไปที่เดิมตรงอันสุดท้ายอะง่ายสุดแล้ว
ใช่
แต่ว่าเหมือนเขาจะปรับลงอะ
อ่า โอเคเรียบร้อย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเหลือที่จำอีกที่นึงเดี๋ยวเดี๋ยวโพเสกปุ๊บผมอาจจะพาพี่ว้าไปที่
มีอีกเหรอ
อ่า
ยังไง
ใช่
ไฮไฮด้าทาว
อ๋อ
ไฮด้าทาวโอเค
ให้พี่วิ่งลงมาตรงนี้
อืม
ไปไหน
นี่
ลงมาตรงน้ำตกอ่ะ
น้ำตกเหรอ
สมองบวม นี่แล้ว
สมอง
ผมนี่
ก็ลงมาข้างล่าง
บวม
รอรอคนช่วยไปล่าฉลามว่าไม่งั้นผมไม่รอด
ใช่
นี่
เออจำไอ้ที่ผมพาพี่มาได้ไหมตรงนี้แหละ
แล้วแล้วก็
อ่า โอเค
ไม่ต้องตีมอนนะแล้วก็อันนี้
โอเค ไป
แล้วขึ้นมาตรง
ตรงไหนอะตรงไหนต่อ
อ๋อทางเข้ามัน
หาทางเข้านะ
นี่มันเข้ายาก
ตรงนี้เหรอ
เราเนี่ยมันเข้ายากมากเลย
ไหนลองดิ ลองดิ
เอ้าเดี๋ยวทางเข้ามันก็
ฆ่ามอนก่อนต้องฆ่ามอนก่อน
อ๋อนี่ไง
เข้ามากันเหรอ
อืม
เออต้องฆ่ามอนก่อนมันถึงจะเปิดผมเคยลองละ
ฆ่าก็ได้นะไม่ฆ่าก็ได้
ถ้าแอดมินเกิดประตูตรงนี้จะเปิดคือ
เออ
อ่าโอเคเข้าใจครับ
เข้าใจอย่าง พี่ไลท์หัวระเบิด ไปผมรอเสกแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า โอเค อันนี้ต้องไปเหยียบฮาคิสีก่อนนะครับผม
คือก็เอา
วิ่งเลยวิ่ง
ต้อง
เพื่อแอดมินมาวางตรงนี้เลย
เลยตรงนี้
อ่า
อ้าว
เดินเปินไปเดินเอาเอาถ้วยเอาถ้วยถือถ้วยแล้วเดินไปเอ้า
ไม่เกิด
ตอนนี้ละ
ถือถ้วยแล้ว
มันยังแบบ มันยังมีบางจุดที่ยังไม่นั่นหรอก
ถือถ้วยแล้วชนแล้ว
มันยังมันยังไม่ไปเหยียบสีขาวตอนแรกเดินนึกว่า
นั่นแหละนั่นแหละสีขาวอยู่ไหนวะเป็นยังไง
เราเรามีสีขาวเดี๋ยวเราไปเหยียบเอง
เหยียบเนี่ย
เตะเลยเดินเดินเดิน
มา
ง้าง
มาเร็ว
มามา
ง้างรอเลย
เราระวังคนอื่นวะระวังวะ
เอาโอเค
วะวะพี่วะไปอย่า
มาด้วยนะ
ปาปาปา
ไป
วะ นี่นี่มาทางนี้
วาร์ปอยู่วาร์ปอยู่
แล้วใครมาด้วยอ่ะ ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้ามันถ้ามันหมอกหมอกหายก็นั่นแหละไม่ผมสู้คนเดียวไม่ไหวหรอกมัน
อุ้ย โอ้โห มันหมอกจริงนะเนี่ย โอ้โห
สู้นานสู้นานมากด้วย
ไอ้นั่นมันตีบอสรอเหรอ
เดี๋ยวช่วยตีมอนช่วยตีมอน
ถ้าเอาคบเพลิงมาแล้วก็ถ้าแอดมินโดนฆ่าก็จะไม่เป็นไรเว้ย
ไปไปไป
ไม่ไม่ต้องตีบอลพี่ไปเลย
มันเว้ยมันก็เดินดำเนินการต่อเว้ย
มันมันต้องตีมอนไม่งั้นประตูมันไม่เปิด
ไปเลยเหรอ ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้นะจริงๆอ่ะ
เออว่ะโอ้ โอ้ย จะตายว่ะอืม
พี่เข้าประตูไปเลย
มา เข้ามาแล้ว
แล้วก็ทำอย่างที่ซ้อมกันมา
โอเคโอ้โหหมอกยังหนา
แต่พวกเราเข้าไม่ได้
ถ้าทำไปแล้วก็ไม่
มา
เอา
ไหม
นี่ไง
โอ้โทรศัพท์ไม่ไหวแล้ว
พี่
นี่
เลือดเหลือ
พี่
ไงนี่ไง
ครึ่งหลอดแล้ว
ต้องถือคบเพลิงด้วยนะ
อ่ะโอเคถือคบเพลิงถือคบเพลิง
คบเพลิงอ่ะ ถือเยอะใช่ไหม
เข้าไม่ได้
แล้วยังไงจุดจุดนี่ไงจุดแล้วหนึ่งไป รีบ
อ่าอ่านี่มันให้คนนำทางได้
ผมกำลังจะตายโอ้ยโอ้ยแอดมิ
ตรงนี้
นี่จุดที่สอง easy
น ไปแอดมิน
ไปครับผม
ตรงนี้เลยพี่จุดพี่จุดเดียว อันที่สอง
อือหือจะตาย
จุดแล้วจุดแล้ว
มันติดหรือเปล่า
เออมันติดไหมวะ
นี่
อ่าโอเค
จะตายว่ะ แอดมินหยุดเลย
อย่างน้อยก็ยังโดนอยู่ดี
พี่เดี๋ยวจะประตูตกใจเกือบ คือต้องมาตรงนี้ตรงนี้
อืม
มามามาจุดที่สาม จุดที่สามยังไง เดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อน
ขึ้นมาเลย
พี่กระโดด
โอ้ชึบนี่
พี่กระโดดขึ้นมาก็ได้นะจริงๆจุดจุดจุด
โอเค
เดี๋ยว
มา
กด warp กด warp กดวาร์ปเลย
กดวางครับผม
แอดมินมันออกมาโอ้ยจะตายไหม
เดี๋ยวความอร่อยนะ
ซ้ายซ้าย จะไปกัน
เย้ <laughs> ไม่หลง
เอา
มันก็เหมือนอยู่ทะเล
เอาเดี๋ยวมินเอาเดี๋ยวมิน
มันมันไม่ได้มืดจัดนะ ไม่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงจุดที่สี่ครับผม
เอ้ยไม่ฆ่าดีกว่าไม่ฆ่าดีกว่าโอ้
โอ้ไวดีว่ะ
แล้วก็วิ่ง
มันไม่เกี่ยวกับ
รู้สึกเหมือนจะไวนะ
ลงไปข้างล่าง
หนีแล้ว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 แอดมินไม่อยู่แล้วจ้า
ลงไปข้างล่าง
โอ้พี่ร้ายทำรอบเดียวเสร็จโคตรจริง พวกเราพลาดตั้งหลายรอบ
โหดน่ะพี่โหดน่ะน้อง
มา ตรงนี้ตรงนี้
มา
แอดมินยังไม่ตายเลย
จุดเลย
จุดที่ห้า ยังไงต่อ
จุดยัง คบเพลิงหายไปแล้วใช่ไหมไปไปตีแอดมิน
หายไปแล้ว ไปตีแอดมินนะครับตอนนี้มีคนตีไว้
ไปตีแอดมินก่อน
แอดมินมันจะตายนะเดี๋ยวเอา
รอแล้ว
มันมัน
เฮ้ย
มันจะ
ตาย
โปโปโปไม่ใช้ต่อ
มัน
เอาเอา
เนื่องเลย
มามา
เอาไหนไหนสี่ร้อยสามร้อยห้า
ตี
โอ้โหโอ้โห
สิบเอ้ยสี่ร้อยสี่ร้อยเออสี่ร้อยพอสี่ร้อยพอสี่ร้อย
สี่
ห้าร้อย
พอ
ร้อยห้าสิบ
ห้าร้อย
โอ้ไม่ได้อะ
อืมเรียบร้อย
ไปพี่พี่ไปตีบอสดิมามามาตามมา
ไปตีบอสต่อครับผมมา
บอส Tushita
วิธีก็ได้นะ
เป็นบอส
ให้พี่ตีมัน
Tushita นะ
ให้มันมัน
อ่ะแล้วก็ล่อมาตรงกำแพงตรงเนี้ยกำแพงตรงเนี้ยมันจะตีทะลุได้แล้วมันจะตีเราไม่ค่อยโดน
มันเสียง เออ แล้วก็ถอยแล้วก็ถอย
อ่าโอเค
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าสบายครับผม easy เกิน
จะบอกเลยนะว่าบอสตัวเนี้ยได้มัดเยอะมากเลยนะพี่
โอ้ย
ใช่เหรอ
อืม
จริง
อ่าเรียบร้อยมาแล้วครับ
ไหนโชว์ดาบหน่อย
ดาบ Tushita ของเราไหน
โคตรเท่ดาบเนี่ย
ขอดูหน่อย โอ้โห โอ้โหมาครับผม
ฮาบาคิริ
เป็นดาบที่หายากอยู่นะ
มันต้องเก็บไม้ถึงห้าร้อยมันต้องเก็บไม้ถึงห้าร้อยคนเลย
ซอส
ไม่มันต้องเก็บมาให้ถึงสามร้อยห้าสิบ
ว้าว เยโดกดไฮคีด้วยตึงจัด
ไหม
ไปครับผมแล้วก็
เออเดี๋ยว
ไม่ลืม
ไปล่า elite
มาด้วย
โอเค
ต่อนะ
พี่ตีไปกี่ตัวละ
ฟาร์มมาร์กี่ตัวแล้ววะไม่รู้อะ ฟาร์มมาร์รอนะครับผม
ตีเลยตีเลย แต่มันจะตายแล้ว
อ่าเพื่อจะเอาไปทำโอเด้งต่อไม่ได้อะไรด้วยเนี่ย
เอา
ฮันเตอร์แคปเหรอ
ผ้าคลุมนี้จะไม่วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ใช้แล้วก็แบบดาบดาบ damage จะแรงขึ้นดาบ
อ๋อ โอเค ไป
รอรอคิวไป
ไปต่อครับผม
ฮัลโหลพี่ไปตีไอ้นี่ดิบิ๊กมัมไปเอาดาบเผื่อได้ดาบ
นี่ฟาร์มัส ฟาร์มัส ฟาร์มัส มัดเด้งรัวๆ
ยัดเลย
<laughs> ตีบอสครับผม อันนี้บอสบิ๊กมัม
โอ้ยจะตาย
พี่ได้มาปะ
เรียบร้อยแล้วมา
เฮ้ย
drop ดาบให้ผมด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ดาบเลย
พี่ได้ดาบปะ
แล้วทำไมมัน drop ดาบให้ผมได้ผมมีอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ดาบเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไหน ได้ skill หนึ่งแล้วว่ะ
skill หนึ่งก็จะ
ไหน
โอ้โ
แท
มัน
หแทง
งรัวๆ
กดค้าง
รัว
กดค้างกดค้างกดค้าง
ได้นะ
ๆ อ๋อ มันกดค้างได้เหรอ ไหน ลองดิ เดี๋ยวเดี๋ยว cooldown ติดอยู่
ใช่สตาร์ท
ติด cooldown อยู่แป๊บนึง
ค้างอยู่กับที่เลยอะ
อืม ลองดิอืม
เอ๊ะเดี๋ยวไปตี
โอโทโอโท
ไปตีบอสคาเวนดิสจะไหวไหมเนี่ย
หมัด
ไม่แต่ว่าเพราะว่ามันแทงเสร็จอะมันจะดีดออก
อ่า
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
แทงเสร็จจะ
ไหนลอง combo ดิ
ไม่ถึงพี่ปล่อยเร็วมันก็เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ให้ดู
ไม่ขอให้
อ่า โอเค
แทงรัวๆดีแล้วมันก็จะหลุดอยู่ดี
อย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ให้ดู
อย่างงี้ได้ไหมอย่างงี้ได้เปล่า อ่าโอเค
มันต้องใช้ต่อแบบนี้มัน combo ได้อยู่เนี่ยพอแทงเสร็จปุ๊บปุ๊บมันจะใช้มันจะ
งูแรง
โอ้โ
มันจะกด
แรงแรง
ห
ครึ่งหลอด
มันจะกด skill
เฮียครึ่งหลอด
มันจะกด skill สองต่อได้เลยพอพี่กด skill สองเสร็จพี่ก็กด C อันเนี้ยไอ้ Z
อ่า อ่า โอเค
X C เอ้ย
พี่ไรต้องทำ คลิปล่าค่าหัวแหละ
C X
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตบเด็ก The Series อี พี หนึ่ง นะครับผมโดย อี พี นี้พี่ก็มาหาดาบ Tushita นั่นเองนะครับผมต้องขอขอบคุณน้องคาวาอี้ดักนะครับน้องฟูบุกิแล้วก็น้องคิยะนะครับผมที่ช่วยให้พี่ทำดาบ Tushita ได้นั่นเองนะถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า